เปิดไปเลยไหมเปิดไปเลยไหมไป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 หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องก่อนอุ้ยได้ท่าทางมาแล้วคุณผู้ชมได้มาอีกหนึ่งท่าทางในตอนนี้เฮ้ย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  เฮ้ยหนึ่งหนึ่งท่าทางแล้วคุณผู้ชมไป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  เหลือเหลืออีกตอนนี้คือเราขาดอีกแค่สองท่าทางสองท่าทางผมก็ได้แล้วแหละคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งกล่องปุ๊บ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปอีกเช่นเคยเลยนะครับวันนี้จะมาสุ่มเป็นกล่องสุ่มรวมท่าทางนั่นเองนะครับก็จะมีตั้งแต่ท่าทางยอดฮิตและก็ท่าทางที่หายากมากๆในตอนนี้ก็คือจะเป็นท่าทางสุด rare ตัวนี้เลยนะครับไม่ rare หรอกคุณผู้ชมเออไม่ได้ rare หรอกส่วนนี้ก็คือจะเป็นท่าทางที่แบบมันยัง rare อยู่ตอนนี้แต่ในอนาคตเดี๋ยวก็มาใหม่นะครับเป็นท่าทางท่าปักธงตัวนี้เลยนะครับปึ้งนี่ตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกล่องรวมตั้งแต่ท่าปักธงจนถึงท่าแบบธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปลองสุ่มกันดูนะครับว่ามันออกยากหรือเปล่านะครับไปสุ่มเล่นๆนะครับก็คือไม่ใช่เซิร์ฟไทยหรอกแต่เป็นเซิร์ฟนอกนะครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟไทยไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าอ๋อ มีชุดออร์แกนิกกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นชุดของมายาราบนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โห โคตรเท่เลยดีที่ผมมีอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะแพงกว่าปกตินะคุณผู้ชมก็ไปหาสุ่มกันได้เนาะนี่ตั้งแต่โหมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าด้วยเหรอใครที่แบบดวงซวยโอ้โหน่าจะแบบเกลือจัดเลยนะแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยโอ้โหไหนเดี๋ยวใครได้เก้าเพชรหรือว่าได้มีสูตรอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมออร์แกนิกชุดใหม่แฟกโฟนั่นเองนะคุณผู้ชมสามารถไปสุ่มไปเล่นกันได้แล้วเนาะผมก็มีอยู่แล้วคุณผู้ชมไม่รู้จะสุ่มไปทำไมนะครับ ไม่รู้ว่ามันแพงกว่าแต่เก่าหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อนผมก็ซื้อมาเหมือนกันแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าผมหมดไปเท่าไหร่เนาะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่ามาครั้งนี้กับครั้งก่อนเนี่ยอันไหนแพงกว่าหรืออันไหนถูกกว่าก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟนอกแล้วก็ไปเปิดกล่องสุ่มตัวนั้นกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ไปดูว่ากล่องสุ่มของเขาเนี่ยมีท่าทางอะไรบ้างแล้วก็ขายอยู่ในกล่องละเท่าไหร่ถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยแบบนี้คุณผู้ชมจะโอเคหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีเพชรอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่ากับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าน่าจะไม่แพงหรอกเพราะมันจะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับแนวกล่องสุ่มนี่โอ้โห เข้ามาปุ๊บเห็นท่าปักธงเลยนะครับโอ้โหดูดิพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยท่าปักธงโชว์อันแรกเลยนะครับแสดงว่าของดีจริงของคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเลยนะย้ำว่านี้ก็คือจะเป็นอีกเซิร์ฟนึงเลยครั้งที่แล้วผมก็รีวิวเป็นในเซิร์ฟเวียดนามแต่นี่จะเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็มีท่าปักธงเหมือนกันนะครับผมจะเอาแบบทุกเซิร์ฟเลยนะ เจ้าท่าปักธงทุกเซิร์ฟเลยนะครับนี่โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาซื้อเลยดีกว่านะครับราคากล่องละสี่สิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับก็ประมาณห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะซื้อไป max ไปเลยดีกว่านะครับเป็นกล่องจันทราสีเงินนะครับ max ไปเลยสี่ร้อยเก้าสิบนะครับโอเคเอาไปสักสิบกล่องแรกไปดูก่อนนะครับว่ากะจะเอาสักยี่สิบแต่ว่าเอาไปสิบกล่องแรกก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมไป ยี่สิบก่อนก็ได้คุณผู้ชมยี่สิบเลยไหมคุณผู้ชมอ่ะไปยี่สิบเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วคุณผู้ชมก็เปิดทั้งทีเนี่ยเปิดให้มันสุดไปเลยไปยี่สิบกล่องเออไปแล้วคุณผู้ชมเพชรผม <laughs> สองพัน เพชรเมื่อกี้เหลือพันสี่แล้วโหตายแล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่แต่งตัวกันเลยนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลยโอ้โหปึ้งนี่โห โคตรเท่คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมมีแบบกล่องสุ่มปืนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งก่อนนะของพวกนี้นะไปไม่รู้ได้มันยังไงนะครับอ่าไม่มีถาวรนะครับโอเคปึ๊บ อ่าโอเคคุณผู้ชมนี่อ่านี่เลยนะครับก็คือจะเป็นกล่องรวมท่าทางหรือว่าจะเป็นกล่องจันทราสีเงินนั่นเองนะครับจะมีตั้งแต่ท่าทางปักธงนั่นเองนะครับธงโจรสลัดแล้วก็มีท่าทางอะไรเนี่ยซูนั่นเองนะครับอ่านี่ซูแล้วก็จะมีท่าทางหัวเราะนะครับกากนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเปาะแปะเปาะแปะนะ <laughs> แล้วก็จะมีปลอบมือด้วยนะครับแล้วก็แดบนั่นเองนะคุณผู้ชมอะไรก็ของเกลือทั้งหลายแหล่นะครับเอ้ยมันขึ้นว่ามีแล้วแบบนี้โคตรดีคุณผู้ชมถ้ามันขึ้นมีแล้วเราจะไม่ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยคุณผู้ชมแบบนี้มันก็ดีดิคุณผู้ชมถ้าผมมีแล้วอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยด้วยกันนะครับอย่าไปตัดสินว่ามีแล้วแต่ไม่มีถ้ามันออกก็เปล่าประโยชน์นะครับไป มาเริ่มสุ่มกันเลยด้วยกันนะครับยี่สิบกล่องจัดไปเลยนะคุณผู้ชมหนึ่งกล่องแรกนะครับหนึ่งกล่องไปก่อนนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟห้ากล่องแรกผมเกิดหนึ่งกล่องไปก่อนครับปุ๊บโอ้โหแล้วบอกมีแล้วทำไมอ่ะดูดิ ตายเลยคุณผู้ชมโอ้โหเกินอ่ะสิบเก้ากล่องนะครับไปอีกหนึ่งกล่องโอ้โหอาหารแมวเกินป่าป่าป่าสู้สู้สู้ปุ๊บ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 ปั๊บสิบกล่องไปเลย ปุ๊บอุ้ย ได้ท่าทางมาแล้วคุณผู้ชมได้ท่าทางแดบมาเฮ้ยเฮ้ยถือว่าแบบดีนะข้างหลังยังเหลือข้างหลังอีกเพราะว่าเราเปิดไปสิบกล่องนะคุณผู้ชมสิบกล่องนะสิบกล่องปุ๊บ อ่าเราได้ท่าทางอะไรไปแล้วตอนนี้อ่ามันขึ้นว่ามีแล้วเราจะได้อีกไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะปั๊บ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 อีกหนึ่งกล่องไป อาหารแมวเกินคำกาคำกาคำกาปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปึ๊บหนึ่งโอ้โห โอ้โหผมเริ่มเห็นชะตากรรมกล่องที่เหลือผมแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้าปักธงโอ้โหเซิร์ฟนี้ออกยากนะผมว่าเนี่ยแต่ไม่แน่นะครับอีกหกกล่องที่เหลืออาจจะเป็นแบบกล่องที่แบบอาจจะมีท่าปักธงอยู่ในกล่องนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมไปไปไปห้ากล่องอีกห้ากล่องอีกห้ากล่องคุณผู้ชมโอ้โหได้ไอ้นั้นมานะคุณผู้ชมอาหารแมวอีกแล้วห้ากล่องสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมห้ากล่องสุดท้ายห้ากล่องสุดท้ายจะได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับจะเปิดไปทีเดียวห้ากล่องเดียวไหมคุณผู้ชมตัดสินใจแล้วคุณผู้ชมเปิดห้ากล่องไปเลยแล้วกันนะครับห้ากล่องเลยนะครับหนึ่ง สอง สามเปิดแล้วคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยกดไม่โดนกันเลยนะเอาใหม่เอาใหม่คุณผู้ชมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นปิดตาปิดตาปิดตาปึ๊บอุ้ย ข้างหลังข้างหลังต้องมีอีกท่าหนึ่งอ๋อคุณผู้ชมผมลืมไปเปิดห้าแค่ห้ากล่อง <laughs> ตายแล้วคุณผู้ชมได้ท่าปกมือมาท่าเดียวคุณผู้ชมเกินโอ้โห ยี่สิบกล่องก็ประมาณเกือบพันเพชรนะคุณผู้ชมพันเพชรก็ผมว่าถ้าปักธงหนึ่งพันเพชรมันก็ถูกไปแหละมั้งเดี๋ยวจะไปลองสุ่มแบบสุ่มเล่นๆอีกที่เหลือประมาณแบบห้าหกกล่องนะครับซื้อซื้อเล่นๆไปคุณผู้ชมมาซื้อเล่นๆไปดีกว่านะครับคุณผู้ชมไป อีกห้ากล่องไปเปิดในนี้เลยดีกว่าลองดูห้ากล่องแล้วก็เปิดในนี้นะว่าอัตราในการ drop เนี่ยมันจะน้อยกว่าหรือยังไงนะครับไปเปิดไปเลยแล้วกันนะครับปั๊บ ห้ากล่องห้ากล่องห้ากล่องปุ๊บ อุ้ย ตอนนี้คือผมได้เกือบครบทุกท่าแล้วผมว่าถ้าแบบผมได้ครบทุกท่านี่คือแบบมันการันตีแล้วคุณผู้ชมก็คือ คือถ้าแบบเราเหลือที่เหลือเหลือท่าเดียวก็คือผมจะได้แน่นอนเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยผมว่าเปิดทีละห้าเปิดทีละสิบเนี่ยมันจะมีแววแบบได้กว่านะครับเออผมว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมเออถ้าผมเปิดทีละห้ามันก็น่าจะแบบมีโอกาสได้ง่ายกว่านี้นะคุณผู้ชมไปครั้งนี้เดี๋ยวเราลองเปิดทีละห้าว่าพิสูจน์ดีกว่าว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าว่าเปิดทีละห้าเปิดทีละสิบเนี่ยจะมีโอกาสได้มากกว่านะครับไปเดี๋ยวว่าผมเปิดเพลินจังเลยวะ ชมหมดไปเยอะแล้วเนี่ยไป ไม่ใช่คุณผู้ชมบางทีมันก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมโอ้โห ไปผมซื้ออีกครั้งสุดท้ายนะครับอ่าไปประมาณ สิบกล่องสี่ร้อยเก้าสิบพอแล้วคุณผู้ชมผมจะไม่ซื้อแล้วนะคุณผู้ชมผมเปลืองเพชรจัดเลยคลิปนี้เปลืองจัดเลยคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ลงทุนจะจัดเลยนะครับที่เหลือก็เปิดกันเลยแล้วกันนะครับนี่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 อีกสิบกล่องนะครับมาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมอีกสิบกล่องนะครับเปิดไปเลยไหมเปิดไปเลยไหมเปิดไปเลยไหมไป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 หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องก่อนอุ้ยได้ท่าทางมาแล้วคุณผู้ชมได้มาอีกหนึ่งท่าทางในตอนนี้เฮ้ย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  เฮ้ยหนึ่งหนึ่งท่าทางแล้วคุณผู้ชมไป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  เหลือเหลืออีกตอนนี้คือเราขาดอีกแค่สองท่าทางสองท่าทางผมก็ได้แล้วแหละคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งกล่องปุ๊บ กองไฟอีกหนึ่งกล่อง กองไฟ กองไฟรัวๆเลย อาหารแมวอีกห้ากล่องไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บลุ้นแล้วคุณผู้ชมลุ้นลุ้นลุ้นห้ากล่องสุดท้ายห้ากล่องสุดท้ายห้ากล่องสุดท้ายปึ๊บ จบจัดคุณผู้ชมโอ้โห หมดไปเยอะจัดอะเกือบ สองพัน พีอะคลิปนี้โอ้โหไม่ได้อะคุณผู้ชมเฮ้ย ผมจะล้มเลิกไหมเนี่ยผมว่าผมล้มเลิกดีกว่าเพราะว่าผมก็มีแล้วในเซิร์ฟไทยก็แบบสุ่มพอประมาณพอนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาหนึ่งท่าสองท่านะครับสาม สามแล้วก็สี่นะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าคุ้มไหมก็มาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับคุ้มไม่คุ้มก็ดูเอานะคุณผู้ชมหมดไปเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม ถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยก็ลองคิดดูนะครับมันไม่น่าจะไม่เข้าอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะเข้าอยู่แล้วแบบนี้ก็ว่ามันถูกไปนะครับท่าปักธงอาจจะมาแบบเชียร์นักแข่งอะไรแบบนี้แบบเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าท่าปักธงมันก็อาจจะมาแนวนั้นเหมือนเดิมเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะเอากลับมาในรูปแบบไหนแต่กลับมาแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่ของ rare นะคุณผู้ชมเอาล่ะคลิปวันนี้ก็สุ่มให้ดูประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ